สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งจ้ะ ยาวเบิดแล้วเด้อจ้า เห็นบ่จ้า ยาวเบิดแล้ว ยาวเบิดเลย เห็นบ่จ้ะ แต่ก็สิพอเก็บได้อยู่จ้ะ เห็นบ่ ฝั่งทางนี้ยังบ่ทันยาว นี่จ้ะ ยังงามอยู่ เห็นบ่จ้า ยังงามอยู่จ้า ยังงามอยู่ ยังพอได้เก็บอยู่จ้า แต่ฝั่งนี้ก็สิยาวเบิดแล้ว ยังเห็นบ่จ้า นี่จ้า งามเบิดแล้วเนาะ ยาวเบิดแล้ว นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ งามบ่ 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 กำลังเลยเด้อจ้ะ ยังพอเก็บได้อยู่จ้ะ พอเก็บได้อยู่ เพิ่นยาวบ่ทันหมดเลย เห็นบ่ นี่ยังงามอยู่เด้อจ้ะ พามาชม พามาย่าง พามาย่างชมจ้า เห็นบ่ ไปเร็วมาเร็วจ้า นี่จ้ะ งามอยู่เนาะ นี่ งามบ่ ยังพอได้เก็บอยู่เด้อจ้ะ นี่จ้ะ นี่ ขนาดนี้กำลังผัดแซ่บเด้อจ้ะ นี่จ้ะ งามบ่จ้ะ งามบ่ กำลังเลย นี่จ้ะ ละอ่อนละอ่อนเลยจ้า นี่ ละอ่อนบ่จ้ะ นี่ ยังงามอยู่เนาะ กำลังเลยจ้ะ ขนาดนี้กำลังผัดแซ่บเลยจ้ะ นี่ ละอ่อนเลยจ้ะ ยังเก็บได้ ยังเก็บได้ นี่ นี่ เห็นบ่ งามอยู่เนาะ งามบ่จ้ะ นี่ นี่ก็จะแก่ไปแล้วเด้นี่ นั่นน่ะ อาทิตย์เดียวนี่ก็เบิดแล้วเด้นี่ นี่ ก็สิแก่ไปแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ รีบไปรีบมาเด้อจ้ะ แค่นี้เด้อจ้ะพี่น้อง หวัดดีจ้า บ๊ายบายจ้ะ งามบ่ รีบไปรีบมา